ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีสาวสวยชื่อฟ้าผู้ที่มีความมั่นใจ และรู้จักดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเธอเป็นที่ชื่นชอบของหลายคน และชีวิตของเธอก็ดูเหมือนจะสวยงามและราบรื่นเสมอฟ้ามีเพื่อนสนิทชื่อเซธซึ่งเป็นคนหน้าตาขี้เหร่และมาจากครอบครัวที่ยากจน เซธเป็นคนขยันทำงานและมักจะมองฟ้าด้วยความเคารพในความสามารถและความมั่นใจของเธอแม้จะมีความแตกต่าง ในฐานะและสถานะแต่เซธ และฟ้าก็มีความผูกพันที่แน่นแฟ้น แม่ของเซธมักจะไม่ชอบฟ้าเพราะเธอมีฐานะที่สูงกว่า และดูเหมือน จะได้สิ่งที่เธอต้องการอย่างง่ายดายในขณะที่ครอบครัวของเซธต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่จำเป็น วันหนึ่งฟ้าตัดสินใจที่จะทำกิจกรรมเพื่อการกุศลที่หมู่บ้านของเธอ เธออยากให้ทุกคนมีโอกาสที่ดีขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเซธได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือฟ้า ในขณะทำงานร่วมกันฟ้าและเซธได้มีโอกาสพูดคุย และทำความรู้จักกันมากขึ้นฟ้าได้รู้ว่าเซธมีความสามารถและความพยายามที่ยอดเยี่ยมและเซธได้เห็นว่าแม้ฟ้าจะมีฐานะดีแต่เธอก็มีความใจดีและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น การทำงานร่วมกันครั้งนี้ทำให้แม่ของเซธเริ่มเห็นถึงความจริงใจของฟ้าและยอมรับเธอมากขึ้น หลังจากเหตุการณ์นี้ฟ้า และเซธได้เรียนรู้ว่าความแตกต่างทางฐานะไม่สำคัญเท่ากับความจริงใจ และความพยายามในการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคนอื่นๆ ในหมู่บ้านว่าความรัก และการสนับสนุนสามารถทำให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันได้แม้จะมาจากพื้นฐานที่แตกต่างกันก็ตามเซธรับคำแนะนำจากฟ้าอย่างตั้งใจ และเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาความมั่นใจของเขาเพิ่มขึ้นและเขาเริ่มทำงานด้วยความกระตือรือร้นมากขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมาคือเซธได้รับโอกาสในการเปิดร้านเล็กๆของตัวเอง ซึ่งเขาได้เรียนรู้จากการทำงานร่วมกับฟ้า ในขณะเดียวกันฟ้าก็ได้รู้ว่าการช่วยเหลือ และสนับสนุนเพื่อนสามารถทำให้เธอรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขอย่างแท้จริงความสัมพันธ์ที่เธอมีต่อเซธทำให้เธอรู้ว่าความเป็นเพื่อนที่แท้จริงไม่ได้เกี่ยวกับความแตกต่างทางฐานะแต่เป็นการให้กำลังใจ และการยืนอยู่เคียงข้างกัน วันหนึ่งฟ้าและเซธได้จัดงานเลี้ยงเพื่อฉลองความสำเร็จของเซธร้านของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน และฟ้าก็ได้รับคำชมเชยจากการที่เธอช่วยเหลือเพื่อนของเธอได้สำเร็จ แม่ของเซธมาที่งานเลี้ยงด้วยตัวเอง และเธอก็ได้ยิ้มให้ฟ้าด้วยความภูมิใจ ในที่สุดฟ้าและเซธได้เรียนรู้ว่าความจริงใจ และความพยายามสามารถเอาชนะความแตกต่าง ได้ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่เพียงแต่เป็นมิตรภาพที่แข็งแกร่งแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ในการสร้างความเข้าใจและสนับสนุน ซึ่งกันและกัน และจากวันนั้นเป็นต้นมาฟ้าและเซธยังคงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับหมู่บ้านของพวกเขาตลอดไปเวลาผ่านไปฟ้า และเซธยังคงทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด โดยฟ้ายังคงช่วยเซธในการพัฒนาธุรกิจของเขาและเซธก็เป็นเพื่อนที่ช่วยฟ้าในโครงการต่างๆ ที่เธอสนใจพวกเขาได้เริ่มมีแผนการร่วมกันในการช่วยเหลือชุมชนมากขึ้น เช่นการเปิดคลินิกสุขภาพฟรีสำหรับผู้ที่ต้องการในหมู่บ้าน และจัดเวิร์กช็อปสำหรับเด็กๆ เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ วันหนึ่งฟ้าและเซธได้มีโอกาสจัดงานสัมมนาใหญ่ ที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาท้องถิ่น และการสนับสนุนกันและกันในสังคมงานนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียง และฟ้าและเซตได้พูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ของพวกเขาในการทำงานร่วมกันและความสำคัญของการสนับสนุนเพื่อน ในการสัมมนานี้ฟ้าและเซตได้พบกับผู้คนมากมาย ที่ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวของพวกเขาหลายคนเริ่มเข้าร่วมโครงการต่างๆที่พวกเขาจัดขึ้น และบางคนแม้กระทั่งเริ่มโครงการใหม่ๆในหมู่บ้านของตนเอง ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชุมชน แม่ของเซตได้มาที่งานสัมมนาเพื่อฟังการพูดคุยของฟ้าและเซต และเธอได้เห็นถึงผลกระทบที่ดีที่พวกเขาทำให้กับชุมชน และชีวิตของผู้คน แม่ของเซตรู้สึกภาคภูมิใจ และเริ่มเห็นฟ้าในแง่มุมที่แตกต่างออกไปเธอเข้าใจว่าฟ้าไม่เพียงแค่มีฐานะที่ดีแต่ยังมีหัวใจที่ดีและเต็มไปด้วยความตั้งใจในการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อสิ้นสุดงานสัมมนาฟ้าและเซตได้พบกันและยิ้มให้กันด้วยความภาคภูมิใจพวกเขารู้ว่าการทำงานร่วมกันและการสนับสนุนกันนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเติบโตขึ้น ทั้งในด้านอาชีพ และชีวิตส่วนตัว เรื่องราวของฟ้าและเซตกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ ให้กับคนในชุมชนของพวกเขาและพวกเขายังคงเดินหน้าทำงานเพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้น โดยมีความเชื่อมั่นว่าความจริงใจและความร่วมมือสามารถทำให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง